สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพอกับช่องผู้บ่าวย่ออีกแล้วนะครับเด้อผู้บ่าวย่อสายจวด มื้อนี้ก็ พอดีว่างๆครับผมก็บ่ว่างดอก พอดีดำหน้าแล้วเราก็ขึ้นมา ก็มานั่งเล่นอยู่บ่ได้ลงคลิปมาหลายคลิปแล้วครับหลายมือแล้วบ่ได้ลง อ้าวหัวเราะทำไมอะลูก <laughs> มีอะไรจะพูด
ไม่มีอะไร
มีอะไรจะพูดไหมไม่มีอะไร
มี พ่อหนูอยากกินผลไม้
ผลไม้
อ่ะฮะ
ผลไม้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่มันป่านะลูก
ผลไม้อะไรก็ได้ที่ป่าที่
นี่ นี่มันอยู่ดงนะอยู่ป่าในป่าเลยจะกินผลไม้เหรอ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนึกดูก่อน อ๋อมันมีอยู่ มันมีผลไม้ผลไม้ตามฤดูกาล
ตรงไหน
มี มีเดี๋ยวพาไปกินไปไหมล่ะไปไหม
Let's go
ไปเลยลุยไปดูผลไม้ตามฤดูกาล
ป้า
อยู่ดง โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยไปตามไปเลยครับผม เอาเอาถ่ายคลิปอยู่เนี่ยอุ้ยอายเขาไป
อ้าวใช่
ไปเลยไปเลยไปดูผลไม้ครับผมตามน้องมาปางไปเลยครับ
ป้าไม่บอก ไม่ข้ามหนักไม่ได้ ไม่ข้ามหนักไม่ได้
ไหน ข้ามน้ำได้ไหมลูก
ไม่ได้มันเลือก
ได้เดี๋ยว
แต่เต้นห้ามถูกน้ำสกปรก
เดี๋ยวป้าเอาข้าม มาเหมือนเดิม
โอ้ยมันเลือก
มาเร็ว
กลัวป้าหนัก
ไม่หนักเอาขึ้น
ไม่เอา
เอาขึ้นเลยลูกขึ้นเร็วๆ
กลัวป้าหนัก
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆลูก
กลัวป้าหนัก
ไม่หนักไม่หนักมา
มันลึก
มันไม่ลึกลูกขึ้นมาเร็วๆบารีบไปทำงานต่อ เดี๋ยวไปเอาผลไม้ก่อน
เห็นไหมเอาเต้งดีๆนะเดี๋ยวเต้งลง กระโดดขึ้น เออเต้งจะตกแล้วนี่
ไม่ตกไม่ตกลูก <coughs> เมื่อนี้พอดีครับนี่ครับ
อ่ะ
มาดำหน้าเนี่ย
เหนื่อยไหมอ่ะ
ดำหน้าเนี่ยเพิ่งแล้วเนี่ยครับ ดำหน้า เหนื่อยอะไรไม่เหนื่อยลูก
เอาเอาขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวเต้งจะถูกน้ำ ลอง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 
ระวังโดนมีดเอาไปเดินไปข้างหน้า ไปดูผลไม้กัน
ด้านหน้าเหรอ
มีจริงๆผลไม้ปะป๊า ไม่รู้มันจะมีไหมนะปีนี้ น่าจะมีเพราะมีทุกปี เนี่ยถึงแล้ว นู่นนู่นอ่ะโอ้โหนี่ไง เจอแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยว โอ้ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมดูก่อน
ไหน
นี่ไงแดงๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ผลไม้ครับผมเห็นบ่
ไหน อยู่ไหน ยังมองไม่เห็น
เดี๋ยวผมจะขึ้นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะขึ้นให้ ลูกสาวกิน กับผมนี่แหละกินผลไม้ แถวอื่นบ่ฮู้เอิ้นหยังเนาะครับเนาะนี่ บ้านผมเอิ้นว่าหมักขี้พวน นี่หมักขี้พวนเดี๋ยวสิขึ้นเบิ่ง เอาน้องปางถ่ายให้พ่อหน่อยดิ
ตรงไหน
ไม่เดี๋ยวไอ้นั่นน้องก็ซูมมาเด้อ
เอ๊ะ
อะไร
ห่วยพานี่
เราพูดแบบนั้น ขึ้นได้ไหมล่ะลูก
ไม่รู้
ได้ ตกซะนะ โอ้
ติ้งซูมแล้วเด้นี่
เอ๊ะไม่เป็นไร
นี่นะคะ
ไหนเราผลไม้เราอยู่ตรงไหนเนาะ
กำลังเขากำลังจะขึ้นไป
นี่ไงผลไม้
ไม่เห็นไม่เป็นไรนะ
ลงมา ลงมานี่ เห็นไหมมาตังเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ
เนี่ยลูกเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
เห็นผลไม้ไหม
ไม่เห็น
เนี่ยสีแดงอ่ะ
ไม่เห็น นี่นะคะเขากำลังขึ้นไปนะคะ
โอ้หนวข้างล่างมันเต็มเลย ข้างล่างก็มีเดี๋ยวเอาข้างล่างให้
นี่
นี่ไงลูก
ไม่เห็นไม่อ๋ออ๋อ
เนี่ย
บ้านเราก็มี
ฮะ
บ้านเราก็มี
ไม่มี
มีทำไมจึงไม่มี
มันอยู่มีมันมีแต่ในป่าลูก เนี่ย
ก็เสียดาย
ไหนแล้วมันมีแค่นี้เหรอ
คือกันนะละ
น้องตาเคยกินไหมลูก
ไม่เคย
ต่อไปเลย พากินวันนี้แหละ
ทำไมหน่วยเล็กแท้
ฮะ
ทำไมหน่วยเล็กแท้
เล็ก เสียบนัวเสียบนัวเสียบนัว
ไม่ว่าพ่อเราเป็นบ้านะ
นี่ล่ะ
โอ้ยบอกว่า ทำไมตรงนี้มันไม่เห็นล่ะทำไมตรงนั้นมันเห็นหมดเลยเนี่ยตรงนี้สว่าง นั่นนะพ่อเราขึ้นไปนู่นแล้วเห็นเห็นเสื้อแดงๆนั้นไหมคะ นั่นไงนั่นไง นั่นไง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 
ไหนวะ ไหนเราขึ้นมาไม่เห็นมีเลย
เห็นไหม น้องอยู่ไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวเราดูให้ นั่นไงเสื้อแดงๆจุดๆมันนะคะ นี่ค่ะ
อืม
อยู่ได้ไหมลูกนี่ เสะ เอ้า โอ้ยเสะ ไม่ ไปหาเขา
น้องไปยังถ่ายอยู่ไหมลูก
ถ้าอยู่
ถ่ายเห็นเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น
เออน้องก็ปิดไว้ก่อนก็ได้
ฮะ เต้นปิดไว้ก่อนนะ
ครับ
นะคะได้แล้ว
นี่ นี่ครับผมนี่ครับเคยกินบ่ครับนี่ นี่ เคยกินบ่ คำพูดใดเคยกินกับคอมเมนต์มาบอกผมด้วยครับเด้อ
ตรงนี้
คอมเมนต์มาเลยว่าเคยกินบ่ แถวอื่นนี่บ่รู้ว่า
เรียกว่าอะไร
เรียกว่าหยังเนาะครับเนาะแต่บ้านผมเอิ้นว่าไอ้เนี่ยหมากขี้พวน <laughs> หมากขี้พวนนี่ หมากขี้พวนครับผม
ยายพ่วน
เดี๋ยวนี่แหละครับลูกสาวอยากกินผลไม้มันอยู่ป่าอยู่ดงเนาะครับเนาะไอ้นี่อยู่ไฮอยู่ป่าก็บ่มีหยังเดี๋ยวสิเอา นี่แหละ เอามาขี้ควันให้กินบ่รู้ว่าแต่ว่าลูกสาวผมก็บ่เคยกินจักเทียลองกินเบิ่งเนาะลูกเนาะ
อืม
อ่าลองกินดู
ปิดคลิปแล้วนะ
อ่ะปิดคลิปก่อนลูก ไป